รุดดิษฐ์ พลเอกเฉลิมชัย สิทธิสาท และคณะ
มีโครงการอันเนื่องจากพระราชดำริในพื้นที่ทั้งหมด 36 โครงการแยกความเดือดร้อนจากปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ในนามของจังหวัดพัทลุงและพี่น้องประชาชนและผมในนามของผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ให้ขอ
ครับขอเชิญนายชูชาติ รักจิต ผู้อำนวยการกองพัฒนา
ครับคือในกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำดังกล่าวนะครับก็จะมีพี่น้องทั้งสองกลุ่มนะครับหลังจากที่ผมได้บรรยายสรุปแล้วเสร็จนะครับก็ผมจะขออนุญาตไปตามลำน้ำเดิมนะครับ จะมีตัวประตูระบายน้ำล่างนะครับฝายตัวนี้จะทำหน้าที่ทดและก็กระจายน้ำตามแนวคลองเส้นสีแดงๆครับจะเห็นได้ว่าในส่วนของอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างเองนะครับโดยความจุที่มีอยู่นะครับก็จะเป็นบล็อกดินสูงทั้งหมดอยู่ 48 เมตรนะครับ ให้กระทบกับพื้นที่ป่าให้กระทบกับพื้นที่ราษฎรให้น้อยที่สุดแล้ว
ในด้านต่างๆหรือเรื่องอื่นๆ เกษตรกรรอความหวัง เกษตรกร
ผมในฐานะประธานคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ นะครับผมมาพร้อมด้วยท่านองคมนตรีพลเอกเฉลิมชัย สิทธิสาทนะครับแล้วก็คณะ นะครับก็มาติดตามโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริ แต่วันนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมพวกเรานะชาวจังหวัดพัทลุง นะครับเห็นว่าที่เจ้าที่ของชลประทานก็ชี้แจงแล้วว่าเนี่ยเราคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เราถึงลดขนาด
หลักสิบแจ้งตรที่ว่าสี่ในเส้นทางจากวัดหลักสิบวัดสามารถ
นี่แนว center line
ต้องหันหน้า
โดยลด
ความจุที่เราจะเก็บ
ถูกไหมลดความสูงของสันเขื่อนถูกไหม เพราะฉะนั้นน้ำมันยังไงก็ตามก็ท่วมไงก็ไม่ถึง
ความสูงไม่ถึง
ถูกไหม
ไม่ถึงครับ
เราสูงไม่มีน้ำทุกอย่างทำอะไรก็ไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นกำนันก็ต้องเข้มแข็งถูกไหม ว่ายืนยันว่านั่นคือความต้องการของพี่น้องประชาชน ถูกไหม
เขาบอกว่าปาล์มเนี่ยมันปลูกแล้วอาศัยน้ำฝนตามธรรมชาติได้
ปาล์ม ไม่เราไม่ต้องใช้
ประหยัด
บ้านถูกไหมถ้าเราก็น้ำมาเติมมันก็ไม่พอถูกไหมแต่ถ้ามีอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันสามารถจะไปเติมให้ฝายทั้งสองอันมันจะกระจายน้ำได้มากขึ้นถูกไหม
ท่านภูดิษฐ์ชนะวันโนและให้เกียรติกล่าวต้อนรับท่านองคมนตรีและคณะขออนุญาต
ได้เดินทางมาติดตาม และขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ท่านพลเอก กัมปนาท ขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้และคณะทุกท่านก่อนอื่นก็ผมแจ้งทราบนิดหนึ่งว่าตอนนี้ท่านองคมนตรีลุ่มน้ำย่อยๆ7ลุ่มน้ำเริ่มจากด้านบนเลยครับเรียกว่าลุ่มน้ำคลองป่าบอนที่เราอยู่ตรงนี้แล้วก็ลุ่มน้ำคลองภูค้อแต่เห็นว่าทั้ง7ลุ่มน้ำเนี่ยมีฝนเฉลี่ยนะครับประมาณ 2,299 มิลลิเมตรต่อปีสีเหลืองๆครับสีเหลืองๆสีเหลืองๆก็มีอยู่2โครงการนะครับก็เป็นโครงการในพระบาทสมเด็จพระใน31โครงการนะครับมีอ่างเก็บน้ำขนาด
ชัย สิทธิศาสตร์และคณะ ซึ่งเป็นคณะในการติดตามกับโครงการเรื่องมาจากพระราชดำรินี้มากมาย นะครับมากมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องแหล่งน้ำเนี่ยพี่น้องในพื้นที่ได้ใช้เนี่ยนะครับตั้งแต่ปี2 กว่า นะครับแม้จะมากยังไงก็ตาม มันก็ลงทะเลหมดนะครับก็ลงในป่า ถึงเวลาน้ำมากชาวพัทลุงน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมถึงเวลาน้ำแล้ง ฝนไม่ตกต้องฤดูกาลน้ำแล้ง บ้านก็แล้ง
อำเภอป่าบอนครับ
มันเป็นแปลงใหญ่เลยแปลงใหญ่นี่กี่ไร่
แปลงใหญ่ทั้งหมดของที่พื้นที่นานี่ 1,200 กว่าไร่ครับ ไม่มีงบประมาณแล้วก็ที่คลองผู้ค้อที่น้ำ อ่างตัวนี้ไปช่วยอยู่แล้วก็
ที่เนี่ยชาวบ้านต้องการน้ำนะมีมันอย่างว่านะ พอไม่มีตังค์ก็ทำไม่ได้แต่ตอนนี้มัน พยายามจะจัดสรรงบประมาณก็บอกตำรวจอย่างเงี้ย ไม่จริงว่า
แต่ฝนไม่ตกก็จบ
มันต้องมีอ่างเก็บน้ำใช่ไหมมันต้องมีใช่ไหมล่ะถ้าไม่มีน้ำก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม เพราะน้ำคือชีวิตที่พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งมาถูกไหม ตังคุณนั่นเองตลาด สับปะรด สับปะรดที่หวานไหม
หวานค่ะพันธุ์ปัตตาเวียค่ะ
ต้องไม่มีน้ำใช่ไหม แล้วน้ำพอไหม
น้ำพอสำหรับ แต่บางพื้นที่ไม่พอเพราะบางพื้นที่เนี่ยจะอยู่ในนอก
มันมีปัญหาเรื่องน้ำ ผมบอกอย่างเงี้ยผมไปพูดที่กรุงเทพอ่ะ ถูกไหมแล้วมันจริงไหม มันไม่จริงใช่ไหมถูกไหมท่านต้องการน้ำถูกไหม ถ้าไปพูดอย่างเงี้ยมันท่านเสียหายอ่ะถูกไหมแต่ที่ชลประทานเขาเนี่ยเขาไปหางบประมาณมาเพื่อจะมาปรับปรุงระบบ